สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ ละครสั้น เอฟ ซี เรื่องเจ้าสาวต้องคำสาปตอนที่สองมาแล้วจ้า ตอนแรกว่าจะเปลี่ยนชื่อเรื่องเป็นเจ้าสาวต้องสาป เอาชื่อนี้แหละ ไหนๆก็ไหนๆละ ตามไปดูกันเลยนะจ๊ะ ชาติปัจจุบัน ปัจจุบัน จะบอกเลิกใช่ไหมหึใช่หรือเปล่า จะพูดคำนั้นใช่ไหม พูดมาถึงหน้า ฉันไม่เสียใจ ฉันไม่ร้องไห้หรอก ใช่หรือเปล่า ฉันให้โอกาส พูดแล้วนะ เธอรู้ได้ยังไง ว่าฉันจะขอบอกเลิกเธอ จริงๆแล้วเธอก็เป็นคนดีนะ แต่ว่า แต่ว่าฉันดีเกินไปใช่ไหมล่ะ เฮ้ย โอเค นายไปเถอะน่า ฉันอยู่คนเดียวได้ ฉันจะคิดซะว่าเราไม่ได้ทำบุญมาร่วมกันก็แล้วกัน นายสบายใจได้ เฮ้ย ฉันโอเค นายไปเถอะน่า ถ้าไปช้ากว่านี้ เดี๋ยวฉันจะร้องไห้แล้วนะ เธอโอเค ฉันก็ดีใจ ไปก่อนนะ ฮ่า เป็นการเลิก ที่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆนั่นเนี่ย เข้มแข็งจริงๆ ฉันขอโทษด้วยก็แล้วกัน เพราะเธอเป็นแบบนี้ไง ฉันเลยต้องเลิกกับเธอ ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย ตั้งแต่เริ่มมีแฟน ทุกคนก็เป็นแบบนี้กันหมด ฉันอยากจะรู้จริงๆ ชีวิตฉันมีปัญหาอะไรนักหนา คบใครได้ก็ไม่เคยนานสักที นี่ฉัน อืม ช่างเถอะน่า ฉันว่าฉันจะไม่ร้องไห้แล้วเชียว แต่เขาเป็นคนดีมากๆเลยนะ เป็นคนดี ดีซะจน ฉันรักมากๆ แต่ฉันก็ต้องตัดใจ เพราะฉันรู้จุดจบ ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง เลิกตอนนี้ก็ดีแล้วนะ ชาตินี้ หรือว่าชาติไหนๆ เธอก็ต้องเป็นของฉัน ของฉันคนเดียวเท่านั้น จากนี้ไป เธอจะต้องรักฉัน รักฉันคนเดียว เฮ้ย ฉันอยากรู้จัง เมื่อชาติที่แล้ว ฉันไปทำเวรทำกรรมกับใครไว้หรือเปล่า ชาตินี้ ฉันถึงอกหัก ซ้ำแล้วซ้ำเล่า มีคนมาแอบชอบฉัน บอกรักฉัน แล้วก็มาหักอกฉัน ไม่ไหวจริงๆ แม่คะ หนูกลับมาแล้วนะคะ ถอนหายใจแบบนี้ ให้แม่เดาหรือเปล่าฮะ ว่าลูกสาวแสนสวยของแม่ อกหักมาอีกแล้วใช่ไหมฮะ ใช่หรือเปล่าจ้าลูกสาว มีน้ำตาด้วยนะน่ะแอบเห็น แม่เนี่ยรู้ดีทุกเรื่องเลยนะคะ เฮ้ยเหมือนเดิมค่ะแม่ แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิมตรงที่ว่าหนูเป็นคนบอกก่อนค่ะแม่โอ้โห ลูกสาวของแม่ เปรี้ยวมากเลยจ้ะ มันต้องอย่างนี้สิจ๊ะ เราเป็นลูกผู้หญิง ถ้ารู้สึกว่าไม่ใช่เราก็เลิกไปเลย ฮะ ไปกินข้าวเถอะ เดี๋ยวแม่ทำกับข้าวสักหนึ่งชั่วโมงนะจ๊ะลูก ไปนอนเล่น พังๆไปก่อนเดี๋ยวแม่ไปปลุกนะจ๊ะ ลูกสาวฉันเข้มแข็งดีจริงๆเลย น่ารัก ได้เลือดแม่มาเต็มร้อยเฮ้ยแม่ดูจะภูมิใจกับตัวฉันมากเลยนะเนี่ย ว่าแต่ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ฉันยังหาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ ช่างมันเถอะน่าสักวันหนึ่งก็ต้องมีคนที่เขารักฉันมากๆ มากถึงมากที่สุด จริงๆนะ ฉันรอคนคนนั้นอยู่ คนที่เขารักฉันมากๆ ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย ฉันฝันหรือเปล่า จะฝันได้ยังไง หรือความจริง หรือความฝัน ใครกันน่ะ สองคนนั้น แต่งตัวแปลกๆจังเลย หรือว่าเขาจะถ่ายละครกัน ไม่น่าจะใช่ มันไม่มีกล้องเลยนี่นา โอ้โห ผู้หญิงก็สวย ดังเทพธิดา ผู้ชาย ก็หล่อ ปานเทพบุตร หืม สมกันอะไรขนาดนี้นั่นเนี่ย เขาเป็นแฟนกันเหรอ หรือว่า แอบคบกัน หึหรือว่าอะไร ดูดีจังเลย อะไรนะ ผู้ชายคนนั้น มองมาที่ฉัน อย่าบอกนะ ว่าเขารู้ ว่าฉันแอบมองอยู่ บ้านะ ไม่จริงใช่ไหมเนี่ย ตายแล้วตายแล้ว เขาจะทำอะไรฉันหรือเปล่า เฮ้ย จะบ้าตาย เขาถ่ายละครกันเหรอ ฉันไปกันซีนเขาหรือเปล่าเนี่ย บ้าแล้ว เฮ้ย แต่ผู้ชายคนนั้น หน้าตาดูดีจัง เฮ้ย ถ้าเป็นแฟนฉันได้ จะดีแค่ไหน บ้าน่ะ นี่ฉัน ฝันไปเหรอเนี่ย ฝันอะไร เหมือนจริงชะมัดเลย เหมือน เหมือนกับฉัน อยู่ตรงนั้นจริงๆ ผู้หญิงคนนั้น เป็นใครกัน และผู้ชายคนนั้น ก็เป็นใครกัน เฮ้ย ช่างเถอะน่า ไปกินข้าวดีกว่า รู้สึกหิวแล้ว เฮ้ย พรุ่งนี้ ไปเล่นน้ำดีกว่า อะไรกันนะ ผู้ชาย ผู้ชายในฝัน ที่ ที่ฉันฝันเห็นตะกี้นี่นา นี่ เรื่องจริงหรือเราตาฝาดไป หรือว่าตะกี้มันไม่ใช่ความฝันกันนะ เขายังอยู่ตรง ตรงนั้น เขาเขาเขายัง ยังจ้องมองฉันอยู่ จริงๆ ฉันไม่ได้ฝันไปเหรอเนี่ย ฉันบอกแล้วไง หลังจากวันนี้ไป และในทุกๆวัน ในทุกชาติ ของเธอ เธอจะเป็นของฉัน คนเดียวเท่านั้น ชาติที่ผ่านมา มันคือการลงโทษ จากฉัน